ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มารีวิวชุดก่อนแล้วกันนะคะก่อนที่จะมาแบบว่าไปดื่มกับเพื่อนสามีมาค่ะแบบว่าชุด ตอนแรกดักทองมากนะคะแบบว่า เนี่ยค่ะชุดเห็นไหมนี่ หี ค่ะอยากกินตำแตงตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะคะแต่คือแบบนี้กำลังจะเข้านอนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ ก็ต้องตำมาค่ะ เป็นไงคะวันนี้แม่ครัวแต่งตัวเพชไหมแบบนี้ค่ะ พริกใส่ไปเลยค่ะตาม4 เม็ดพอค่ะจะนอนละ แสบรูตุส ทำอะไรกันอยู่คะเมืองไทยก็ประมาณ 11:20 แล้วนะ ใช่สิ มะเขือเทศ ระวังกระเด็น นางหิวค่ะ ตำแตงค่ะตำค่ะตำไปเลยค่ะ ไม่เมานะคะแค่ มอสคาโต้แค่2 แก้วค่ะ วันนี้ชุดเป็นไงคะชุดเข้าครัวจะให้อย่างนี้ทุกวันไหมล่ะ ชุดนี้กระดกตูดแล้วเห็นดาบเลยนะ <laughs> เข้าใจไหมคะ ตอนเย็นค่ำนี้เป็นงานแอปค่ะเหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆค่ะแอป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 สุดๆหนีบหีหนีบแต่ก็คุยธรรมชาตินะคะไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ถึงขั้นว่า อะไรนะ พูดอะไรเอาไม่ใช่อย่างนี้นะคะ ก็คุยเสียงปกติของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หูตาก็แพรวๆไม่ได้เนาะ ความตอแหลของพี่พีมใช่ไหมทุกคนบอก น้ำมะขามเปียกนะคะโอ้แล้วปลาร้า ข่อยซิลืมปลาร้านี่ ปูนะคะต้องเอาท้องมันออกนะคะ2 ตัวแล้วกัน ค่ะ ค่อยไปหาปลาร้าก่อนนะเก็บปูก่อนเดี๋ยวมา นี่ค่ะ มาจากเมืองไทยเลยนะคะ ปลากระดี่นะคะ แล้ว เราต้องรีบตักแล้วก็รีบปิดนะคะก่อนที่ผัวจะเอาไปทิ้งนะคะ ดิฉันเป็นคนเหนือนะคะ แต่ดิฉันมีความรู้สึกดิฉัน enjoy กับรสชาติของอีสานปลาร้าปลาแจ่วนี่ค่ะ กลิ่นแบบว่า เสด็จดวงมากเลยค่ะ ปิดถุงก่อนนะคะ เสียเวไหมไม่เสียเนาะ สามีก็ทำมาม่ากินไปแล้วค่ะ ล้างมือก่อนค่ะวิกกี้หนีลูก เดี๋ยวสากครกลอยนะลูก อย่ามาเยอะแถวนี้ นี่ค่ะ น้ำตาลตัดนิดนึง ใครจะใส่หอยดองก็ใส่ ใครไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่ โอ้โห น้ำแตกค่ะ หอยดองไหมไม่หอยดองแล้ววันนี้ขอผ่านหอยดองแล้วกันนะ รสชาติมันได้ใจมาก ฉันใส่แค่หมูแทนนะคะวันนี้ อุ้ย เยอะเกินอ่ะเจ้าที่วิกกี้ เจ้าที่เฟรดดี้อาริโอหนูไม่กินหรอกแค่หมูอ่ะ ดูเวิร์เวอร์ใช่ไหม มีตำแตงแค่หมูนะคะ ไม่ใช่ตำแตงหอยดองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันหน้าจาน อุ้ยหน้าชามหรือหน้าพีม ค่ะเอาจานใหม่อะไรกัน ยาวไปยาวไป RCA ค่ะวันนี้ เป็นน้ำไม่ค่อยเจิ่งนะ แต่กำลังคลุกคลิกค่ะแบบว่า โอ้ยหี เห็นไหมใช้กระดาษทิชชู่เปลืองที่สุดใน3โลกค่ะ
Taste this. Oh.
You don't like that one? Why?
Like dirty chicken feathers.
อ้าว ก็ you bought the new award.
New home style good.
New Orleans style.
Home style.
อ๋อ ฮะ
But it tastes like dirty chicken feathers.
โอ้เหมือนชิคเก้นเก่า นี่ไหม อย่าดูนมเขานะ ให้ดู ค่ะ เออลืมให้ดูหน้าตาอาหาร กูเหนื่อยกับกล้องนะนี่ค่ะ เห็นไหม โอเคค่ะ You have the old one, one damn one box เดี๋ยวมา นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ ค่ะ มาถึงมากินกันเลยค่ะ ปลาร้าเลิศมาก คิดถึง กินตำแตงแบบติดหอยไปแล้วอ่ะ อร่อยเนาะใส่แค่หมูอย่างเงี้ย ปูนาค่ะนี่ปูนานะคะ อร่อยมากค่ะ ฟินเวอร์ กดไลค์ให้ด้วยนะ ดึกดื่นนี้ก็ยังมาทำให้กินให้ดูเห็นไหม ดูชุดสิยั่วไหม ยั่วตีนนะ แซ่บ แค่หมูคลุกลงไปอย่างนี้ก็เลิศเนาะ ค่ะแล้วพี่กายบาย